แมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียว แมวเหมียวรอหลวงปู่กัน รอหลวงปู่กันอยู่ในนี้ รอหลวงปู่กินข้าวกันแล้วลูกเหรอ โอ้น้องเล็กเด็กน้อยป่วย น้องเล็กเด็กน้อยป่วยหลวงปู่ จำกัดพื้นที่ไว้อยู่ในนั้นก่อนเนาะ อยู่ในนั้นก่อน กินยากินข้าวกินน้ำอยู่ในบ้านนั้นก่อนลูกเนาะ จะได้ไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น เด็กๆก็รอหลวงปู่อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวหลวงปู่จัดอาหารให้กินนะลูกนะ วันนี้ข้าวสุกคลุกกับ อาหารเปียกหลายๆรสชาติหลายๆชนิด หลายๆรสเนาะรวมๆกัน แล้วก็มีอาหารเม็ดใส่ไว้ให้แล้วเนาะเนาะ เดี๋ยวได้กินกันเนาะเหมียวเนาะครับ อากาศเย็นหนาวลูกเนาะโอ้ นอนกัน นอนกันตรงนี้นอนกันตรงนี้ นอนกันตรงนี้บ้านนี้ก็มี นี่ก็นอนได้เนาะ น้องเล็กเด็กน้อยอยู่ในนี้กับลูกเลย อยู่นี่ก่อนนะ ไม่ค่อยสบายลูกนะ หายดีแล้วค่อยออกไปเล่นนะลูกนะ จ้ามีนี่ ปัวอาหารใส่ไว้ให้แล้ว อาหารเม็ดก็มีน้ำมีอาหารเปียกมีจ้า ห้องน้ำก็มีลูก อืมจ้า เข้าห้องน้ำเลยลูกเลยอืม อดทนหน่อยนะลูกนะขอให้อยู่ดีมีสุขลูกเด้อ จ้าจ้าสาธุสาธุเด้อเมียเนอะ อืมเป็นไงบ้างลูกหนาวไหมลูกไม่หนาวเนาะ ใหญ่ไม่หนาวละ ใครนี่นอนนี่ก็มีอ้าแว่นดำ น้องแว่นดำ น้องน้ำตาล น้ำตาลขาว น้ำตาลขาวเล่นอะไรกับหลวงปู่ น้ำตาลขาวเล่นอะไรหลวงปู่ น้ำตาลขาว มีใครอีกมีใครอีก น้องทองทองอ่อน น้องส้มขาวส้มขาวนอนในนี้เหรอว้ายใครอยู่ในนี้ ใครอยู่ในนี้ ใครอยู่ในนี้ ใครอยู่ในนี้กันเล่นกันในนี้โอ้ อ่าเล่นกันในนี้ เปิดม่านเปิดม่านดูสิ จ๊ะเอ๋ นี่กังกุกกังกุกกัง เล่นซ่อนกันเล่นซ่อนแอบสนุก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 กันใหญ่เลย นะใครนอนตรงนั้นยังไม่เลิกนะ ชอบปากกาเอ้าชอบปากกานอนตื่นสาย ชอบปากกาหนาวชอบปากกาหนาวหนูหนาวหนูจะนอนตื่นสายน้องปู ห้ามกลัวหนูนะครับ ไม่กลัวแล้วเนาะ ก็ไก่ก็ไก่ก็ไก่รอกินข้าวแล้วเหรอ ไก่รอกินข้าวเอามาแล้วข้าวมาแล้ว มานี้มานี่มา เอามานี่เลยลูกเอาเลยเลยมา กุ๊ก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  อ่ะมานี่มาเร็ว ข้ากินข้าวกันก็ไก่ก็ไก่ ก็ไก่กินข้าวกันนะ ก็ไก่กินข้าวกันนะเรากินแล้วอยู่วัดแล้วนะทั้งเหมียวทั้งไก่ ทั้งเหมียวทั้งไก่กินแล้วอยู่วัดแล้วนะปู่มีภารกิจต้องไปแล้วนี้เช้านี้ เช้านี้หนึ่งงานบ่ายอีกหนึ่งงาน ตอนเย็นอีกหนึ่งงานครับวันนี้มีสามงาน เช้านี้ไปงาน ฌาปนกิจศพ ตอนบ่ายไปเผาศพ ตอนเย็น ไปเยี่ยมญาติโยม ผู้ป่วยผู้สูงอายุ กลับมาค่ำๆแล้วนะเหมียวเนอะไก่เนอะ กินข้าว กินแล้วอยู่ในวัดนี่นะลูกนะ ตัวเต่า ตัวเต่า เต่าทองน้องมีบุญ เต่าน้องมีบุญกินอาหารแล้วเนาะปู่หามาให้ลูกนะ หามาให้กินเนาะ กินอาหารกินอาหารกุ๊บจุบจับจุบจับ ก็เรากินอาหารด้วยเนาะกินผักบุ้งด้วยผักบุ้ง ผักบุ้งงามเขียวงามแล้วเนาะ กินเลยลูกกินเลยค่ะ กินเลยครับกินข้าวเลยลูกกินอาหารเนาะ มีข้าวมีเนื้อหมู <laughs> กินเลยกินเลยกินจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บเร็ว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  อายอยู่ไม่กล้ากิน เดี๋ยวให้น้องมีบุญเขากินข้าวตรงนี้เนาะ เมียเมียไม่กวนลูกนะเมียมานี่มาลูกเมียมานี่เร็ว เมียไม่กวนครับ เมียเมียก็มานั่งตรงนี้เล่นตรงนี้ตามหลวงปู่มา นั่งอาบแดดกัน ดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสว่างไสววันนี้ วันนี้แดดดี แดดดีก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเนาะ ที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป มีความรักมีความเมตตาต่อน้องน้องเหมียวน้องไก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระประชัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเทอญ เดี๋ยวนี้มีภารกิจต้องไปแล้วเนาะครับ ใบไม้ก็ร่วงหล่นกวาดแล้วก็ลงมาอีกแล้ว <laughs> กวาดเท่าไรก็ลงมาอีกกวาดเท่าไรก็ยังไม่หมดต้องรอจนกว่าจะ หมดใบของต้นนู่นแล้ว นี่ต้นนี้ก็ต้องร่วงหมดนะต้อง เก็บกวาดต่อไปครับ ไม่มีใครช่วย ดูแลคนเดียว ทำ ตอนที่มีเวลาว่างก็ทำ เวลาว่างจากกี่ข้างนอกเนาะ แต่กี่ข้างนอกต้องไปก็ต้องไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกการทุกคนทุกท่าน สาธุ